ชลประทานตราดเตือนประชาชน2อำเภอรับน้ำท่วมหลังฝนตกหนักอ่างล้นส่งผลเทศบาลตำบลเขาสมิงน้ำท่วมหนักถึง 60% ชาวบ้าน 500 คนเดือดร้อนอพยพนอนโรงเรียนชั่วคราวขณะ 6 ตำบลเขาสมิงน้ำท่วมหนักในรอบ 15 ปี อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเวลา 21:30 น.ในวันที่ 12 ตุลาคม 2564 นายชัยกร ลุนทาหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำโครงการชลประทานตราดได้ประสานงานกับสื่อมวลชนของจังหวัดตราดเพื่อขอความร่วมมือแจ้งเตือนประชาชนในอำเภอเขาสมิงอำเภอเมืองตราดเนื่องจากเกิดน้ำป่าไหลหลากจากอำเภอบ่อไร่เนื่องจากฝนตกหนักและการระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองสโหนและเขื่อนคีรีธารในอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีอย่างต่อเนื่องมานานกว่า 3 วันจากสาเหตุดังกล่าวทำให้ปริมาณน้ำที่สะสมน้ำฝนตกหนัก 3-4 วันสามารถวัดได้ความสูง 514 มิลลิเมตรซึ่งน้ำได้ไหลลงผ่านคลองสตอคลองสโหนลงสู่น้ำเขาสมิง มายังตำบลเขาสมิงตั้งแต่เย็นวันที่ 12 ตุลาคม 2564 และระดับน้ำที่หน่วยวัดน้ำหน้าเทศบาลเขาสมิงมีความสูงเกือบ 4 เมตรทำให้น้ำเริ่มทะลักเข้าพื้นที่เทศบาลอย่างรวดเร็วในเวลา 18:30 น.และเพียง 2-3 ชั่วโมงทำให้พื้นที่เทศบาลกว่า 60% น้ำท่วมในระดับความสูง 80-90 เซนติเมตรประชาชนส่วนใหญ่ไม่สามารถขนของขึ้นที่สูงได้ทันทำให้เกิดความเสียหายจำนวนมากซึ่งนายอาวุธประวาดวินนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขาสมิงและเจ้าที่ได้นำรถยนต์และเรือไฟเบอร์มาช่วยเหลือประชาชนในการขนส่งของหนีน้ำ และมีปัญหาก็คือระดับน้ำที่สะพานเขาสมิงมีความสูงใกล้พื้นสะพานแล้วและที่ประตูน้ำเขาสมิงระดับน้ำสูงเกินประตูน้ำแล้วซึ่งนายชัยกรลุนทากล่าวว่าปริมาณน้ำที่มีมาก ท่วมเกินความสูงของประตูน้ำได้เกิดขึ้น ซึ่งส่งผลให้พื้นที่รับน้ำทั้งในอำเภอเขาสมิงและในอำเภอเมืองตราดหลายตำบลคือตำบลวังกระแจะตำบลห้วยแร้งตำบลท่ากลุ่มจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลันซึ่งแนวโน้มจะมีระดับน้ำเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องจากปัญหาดังกล่าวจึงประสานสื่อให้ช่วยประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนให้รับทราบเพื่อเก็บสิ่งของหนีน้ำไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงต่อจากนี้ขณะที่นายอาวุธกล่าวว่าน้ำเริ่มเพิ่มขึ้นจากช่วงบ่ายและปริมาณน้ำมากขึ้นเรื่อยๆจึง ทำให้ช่วงเย็นน้ำเริ่มไหลเข้าสู่ท่วมบ้านเรือนน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆในช่วงเวลา 21 นาฬิกา เข้าท่วมพื้นที่เทศบาลกว่า 60% ส่วนที่เหลือไม่ท่วมเพราะอยู่ที่สูงซึ่งเทศบาล หลังที่ว่าการอำเภอเขาสมิงและสถานีตำรวจภูธร เขาสมิงน้ำท่วมสูงกว่า 80 เซนติเมตรส่วนบางแห่งสูงเกือบ 1 เมตรโดยบ้านเรือนกว่า 300 หลังคาเรือนถูกน้ำท่วมประชาชนกว่า 1,000 คนได้รับผลกระทบซึ่งเทศบาลเขาสมิงจะได้นำอาหารและน้ำดื่มมาช่วยเหลือเบื้องต้น และหากไม่เพียงพอจะขอรับการช่วยเหลือจากทางอำเภอและจังหวัดต่อไปซึ่งคาดว่าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมสถานการณ์น้ำน่าจะดีขึ้น ส่วนในพื้นที่ตำบลแสนตุ้งมีน้ำท่วมที่เทศบาลตำบลแสนตุ้ง ทั้งตลาดเทศบาลบ้านท่าจอดและถนนสายสุขุมวิททางขาเข้าขาออกตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาและสถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติแล้วขณะที่ บ้านลำพูลายตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงน้ำท่วมบ้านเรือนจำนวนมากและทางเข้าหมู่บ้านไม่สามารถเข้าออกได้โดยเฉพาะในพื้นที่ ริมแม่น้ำเขาสมิงเกิดน้ำท่วมเกือบทั้งหมด ทั้งนี้สถานการณ์ฝนตกหนักครั้งนี้ยังทำให้3ตำบลในอำเภอเมืองตราดทั้งตำบลห้วยแร้งบ้านฉางเกลือเกิดน้ำท่วมจำนวนมากและมีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมเช่นกันซึ่งน้ำท่วมในเขตเทศบาลตำบลเขาสมิงนั้นถือว่าเป็นรอบ 15 ปีที่ไม่เคยเกิดน้ำท่วมมาก่อน โดยสถานการณ์ล่าสุดฝนหยุดตกแล้วแต่ยังมีน้ำจากสองแหล่งไหลลงมาอย่างต่อเนื่องและยังมีน้ำทะเลหนุนขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำลงไปยังแม่น้ำตราดซึ่งจะเป็นพื้นที่รับน้ำ ที่ตำบลอื่นในอำเภอเขาสมิงเช่นตำบลเขาสมิง3หมู่บ้านถูกน้ำท่วมทั้งหมดคือบ้านลำพูลายบ้านชุมแสงและบ้านเขาสมิงซึ่งระดับน้ำท่วมบ้านเรือนสูงกว่า1เมตรและยังมีประชาชนติดอยู่ในบ้านเรือนทำให้หน่วยกู้ภัยในจังหวัดตราดทั้งสองแห่งอปพรเขาสมิงและหน่วยบรรเทาสาธารณภัยทั้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิงองค์การบริหารส่วนตำบลแสนตุ้งองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนนทรีต่างส่งคนและอุปกรณ์มาช่วยเหลือ แม้อยู่ระหว่างการรับสมัครเลือกตั้งก็ตาม ทางนี้ตั้งแต่เวลา 9:30 น.นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะเหล่ากาชาดได้เดินทางไปยังพื้นที่น้ำท่วมเริ่มจาก ตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองตราดและพื้นที่แรกของอำเภอเมืองตราดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด และตำบลท่ากลุ่มตำบลวังกระแจะระดับน้ำกำลังขึ้นมาและน้ำทะเลหนุนในเช้าวันนี้ ซึ่งจะได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้น